วันนี้จะพามาดูสรรพคุณและประโยชน์ของมะรุมกันค่ะ มะรุม ความมหัศจรรย์ของสมุนไพรไทย ที่ใครๆก็ต่างยกย่อง ว่าประโยชน์ของมะรุมนั้นเด็ดจริงค่ะ สรรพคุณทางยา รากใช้เป็นยาบำรุงธาตุ ช่วยขับลม แก้อาการปวดข้อ แก้ข้ออักเสบ แก้โรคท้องมานค่ะ ลำต้นและเปลือกลำต้น ใช้เป็นยาขับลม ช่วยควบคุมธาตุอ่อน ใช้เป็นยาถ่ายพยาธิ แก้ฝีตามร่างกายต่างๆ ช่วยแก้อาการไอ แก้อาการหอบหืด ใช้เป็นยากระสายด้วยค่ะ ยอดอ่อนและใบสด
สรรพคุณและประโยชน์ของดอกมะรุม
ช่วยรักษาอาการของโรคตับและม้ามต่างๆ
สรรพคุณและประโยชน์ของยอดมะรุม
ช่วยขับนิ่วในไต ดอก ใช้เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงหัวใจ ใช้เป็นยาขับปัสสาวะ ช่วยลดพิษจากการรับประทานหอยมีพิษบางชนิด เช่น พิษของหอยทะเลค่ะ ฝักและเมล็ด ช่วยบรรเทาอาการไข้ แก้อาการขัดเบา น้ำมันมะรุม ใช้ปรุงเป็นยาแก้ไข้ ใช้เป็นยาทาภายนอก แก้อาการฟกช้ำดำเขียว และช่วยแก้อาการปวดข้อได้ด้วยค่ะ